มาครับ มื้อนี้ผมจะพาเฮ็ดแกงเปรอะอีสานครับ นี่น้ำยานางผมเตรียมไว้แล้ว ใส่หน่อไม้แซ่บๆ ครับ น้ำยานางเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้เลยครับ ใส่กระชายลงไปเพิ่มความหอมครับ ตามด้วยฟักทอง บวบ แล้วก็เห็ดหูหนูที่เราเตรียมไว้ครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยครับ ตามด้วยชะอมที่เราเตรียมไว้เลยครับ รสชาติได้แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักเลยครับ นี่ ผมใส่แคบหมูนำครับ โอ้ย เบิ่งน่ากินบ่ครับ